โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ประจำวันที่ 7 กันยายน 68 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม 7 กันยายน 2568 โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB มอบหมายให้ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกระจายแข่งขันกัน 4 จังหวัดใหญ่ในประเทศไทย ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมาและกรุงเทพมหานคร โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 วันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 รอบชิงอันดับ 3 เวลา 15:30 น.ญี่ปุ่นพบบราซิล ช่อง PPTV ช่อง AIS Play รอบชิงชนะเลิศ เวลา 19:30 น.ตุรกีพบอิตาลี ช่อง PPTV ช่อง AIS Play สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบชิงชนะเลิศ และรอบชิงอันดับ 3 จะแข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพในวันที่ 7 กันยายน 2568